สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุขออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยดิฉันฤดีรัตน์มหาบุญปีติค่ะ
และก็ผมทศพลบุตรมีครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นผู้รับหน้าที่ดำเนินรายการ แล้ววันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกวันนี้เราจะพบ เอ่อ ข่าวไฟไหม้บ้านหรือที่พักอาศัยกันบ่อยๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ บางครั้งก็เกิดขึ้นเพราะความประมาท พลาดพลั้งจนกลายเป็นอุบัติเหตุ โดยที่พักอาศัยนะคะ ก็เป็นที่ที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะ ในการ เอ่อ พักผ่อนหลังกลับจากที่ทำงาน หรือเด็กๆกลับจากโรงเรียนนะคะ หากเกิด เอ่อ ไฟไหม้ครั้งหนึ่งก็ทำให้เกิดการสูญเสียนะคะ ทั้งชีวิตทรัพย์สิน วันนี้เราจึงอยากชวนท่านผู้ฟังนะคะ มาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการเอาตัวรอดจากไฟไหม้หรือที่พักอาศัยกันค่ะก่อนอื่นนะคะ อยากให้ เอ่อ อาจารย์นะคะ ช่วยอธิบายองค์ประกอบของการเกิดเพลิงไหม้ให้ท่านผู้ฟังได้ทราบกันก่อนค่ะ
ครับอ่าการที่จะเกิดไฟไหม้ได้นะครับจะต้องมีเอ่อองค์ประกอบทั้งสามอย่างก็คือหนึ่งเชื้อเพลิงครับซึ่งจะอยู่ในสภาพของของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะครับตัวอย่างเชื้อเพลิงของแข็งก็เช่นพวกไม้กระดาษน้ำมันโลหะพลาสติกเป็นต้นครับ สองออกซิเจนซึ่งจะมีอยู่ในอากาศประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ แล้วก็สามความร้อนซึ่งจะต้องพอเพียงที่จะติดไฟได้ เมื่อมีองค์ประกอบทั้งสามทั้งทั้งสามอย่างครบแล้วนะครับก็จะเกิดการลุกติดไฟไหม้ขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้ครับเราพอจะทราบองค์ประกอบของการติดไฟแล้วอยากให้อาจารย์ฤดีรัตน์นะครับช่วยเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครับ
ค่ะ เพลิงไหม้นะคะ เกิดได้หลายสาเหตุค่ะ มีทั้งจากความประมาทและการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่น อ่า ความประมาทในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า การใช้เชื้อเพลิงทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ การเผาขยะ หญ้าแห้งในที่ที่มีลมแรงนะคะ เอ่อ เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ซึ่งก็จะพบว่าเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเกิดเพลิงไหม้เลยค่ะโดยนะคะ มักจะมาจากสภาพการใช้งานของสายไฟฟ้า หรือการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการจุดธูปเทียนบูชาพระนะคะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยๆเช่นกันค่ะ อีกสาเหตุนะคะ คือการสูบบุหรี่หรือจุดไฟในบริเวณที่มีไอของสารระเหยนะคะ เช่นพวกน้ำมันเบนซีนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการจุดติดไฟได้เช่นกันค่ะ
ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของวิธีการเอาตัวรอดจากไฟไหม้ กรณีไฟไหม้ติดตัวติดเสื้อผ้าครับ ท่านผู้ฟังคงเคยมีโอกาสรับฟังรับชมสื่อทางทีวีหรือว่าสื่อทางออนไลน์ เมื่อเกิดเพลิงไหม้ขึ้นแล้วจะพบว่ามีคนในที่เกิดเอ่อเกิดไฟไหม้เอ่อลุกติดตัวหรือว่าเสื้อผ้าออกมาด้วย หากเราไม่รู้วิธีการดับไฟที่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้ไฟยิ่งลุกโชน แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกไฟคลอกหรือการบาดเจ็บสาหัสได้ ดังนั้นเราเอ่อจึงจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เบื้องต้นนะครับในการดับไฟเมื่อไฟติดตัวเสื้อผ้านะครับ โดยจะมี สาม ขั้นตอนดังนี้ครับ ที่จำง่ายๆก็คือ stop drop แล้วก็ roll นะครับ stop ก็คือการหยุดวิ่งทันทีนะครับ หากไฟไหม้ตามเสื้อผ้าหรือร่างกาย เพราะการวิ่งจะทำให้มีลมพัดผ่าน จะทำให้ไฟเอ่อมีโหมแรงมากขึ้นนะครับ สองก็คือ drop ก็คือการนอนราบลงไปกับพื้นนะครับ จะช่วยหยุดไม่ให้เอ่อไฟลามไปตามร่างกายส่วนอื่นๆได้ แล้วก็เอ่อสามก็คือการโรก็คือให้กลิ้งหรือหมุนตัวไปกับพื้นจนกว่าไฟจะดับ ระหว่างนั้นให้เอามือปิดใบหน้าไว้นะครับ เพื่อป้องกันไฟไหม้ใบหน้าได้นะครับเอ่อเมื่อไฟไปตามเสื้อผ้าหรือร่างกายดับแล้วนะครับ แล้วก็สามารถออกจากที่เกิดเหตุได้ ก็ให้รีบถอดเสื้อผ้าออก เพราะว่าเสื้อผ้าจะอมความร้อนเอาไว้นะครับ แล้วก็ห้ามใช้วิธีการกระชากเสื้อผ้า เพราะว่าเนื้อผ้าบางส่วนนะครับ อาจจะติดที่บริเวณผิวหนัง ทำให้ผิวหนังหลุดออกมากับเสื้อผ้า แล้วก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าการติดเชื้อได้ครับ
ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ กรณีเกิดไฟไหม้นะคะ อันดับแรกให้ตั้งสติก่อนไม่ตื่นตระหนกนะคะ จากนั้นให้ประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นนะคะ ว่าเป็นเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ มีความรุนแรงแค่ไหน อยู่ใกล้ตัวมากแค่ไหนนะคะ หากเป็นไฟไหม้ระดับรุนแรงและกินพื้นที่เป็นวงกว้างเกิดขึ้นในบ้านของเรานะคะ ก็ให้เตรียมพร้อมออกจากพื้นที่เกิดเหตุนะคะ และรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เบอร์ หนึ่งเก้าเก้า ทันทีนะคะกรณีเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีการติดตั้งปุ่มกดเตือนภัย ให้รีบตะโกนบอกทุกคนในพื้นที่และให้รีบกดสัญญาณเตือนภัยทันทีนะคะ และให้เตรียมพร้อมออกจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้ รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เบอร์ หนึ่งเก้าเก้า ทันทีค่ะ กรณีที่เป็นไฟไหม้เพียงเล็กน้อยนะคะ ให้ใช้ถังดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้นก่อนค่ะ แล้วจึงค่อยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมเพลิงในบางส่วนที่อาจหลงเหลืออยู่ค่ะ แต่อยากให้อาจารย์ช่วยเสริมค่ะว่าหากเราต้องหนีออกจากพื้นที่เกิดไฟไหม้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออพาร์ตเมนต์นะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับเอ่อเมื่อเรานะครับติดอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับที่มีเอ่อไฟไหม้นะครับให้ใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากแล้วก็จมูกหรือว่าใช้ถุงพลาสติกเอ่อใสขนาดใหญ่อัดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็นำมาครอบศีรษะไว้นะครับเพื่อป้องกันการสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกายที่อาจจะทำให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ครับในกรณีที่เกิดไฟไหม้ข้างนอกหรือว่าติดอยู่ในห้องก่อนออกจากห้องให้ใช้มือสัมผัสผนังแล้วก็บิดลูกบิดประตูก่อนนะครับหากไม่ร้อนนะครับก็ให้เปิดประตูออกไปช้าๆแล้วก็พยายามอพยพตามเส้นทางหนีไฟที่ปลอดภัยแต่ว่าถ้าหากสัมผัสผนังหรือว่าลูกบิดแล้วพบว่ามีความร้อนสูงนะครับก็คือก็ห้ามเปิดประตูออกไปเพราะจะตกอยู่ในวงล้อมของกองเพลิงแล้วก็ในการอพยพหนีไฟห้ามใช้ลิฟต์นะครับเพราะว่าเมื่อเกิดไฟไหม้นะครับไฟฟ้าจะดับจะทำให้ติดค้างอยู่ภายในลิฟต์แล้วก็อาจจะขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้ครับ
ค่ะสำหรับที่พักหรืออพาร์ตเมนต์นะคะก็ให้ใช้บันไดหนีไฟในการอพยพออกจากอาคารเนื่องจากว่าเอ่อจะมีช่องระบายอากาศนะคะซึ่งจะช่วยลดการสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้บันไดภายในอาคารเป็นเส้นทางอพยพหนีไฟนะคะเพราะว่าบันไดนะคะมีลักษณะเป็นปล่องทำให้ควันแล้วก็เปลวเพลิงลอยขึ้นมาปกคลุมซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการสำลักควันไฟและถูกไฟคลอกเสียชีวิตได้ค่ะ ขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะสุดท้ายอยากจะฝากข้อมูลที่ท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะเพื่อป้องกันตนเองในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บ้านหรือเป็นอาคารที่พักอาศัยของท่านนะคะอย่าลืมนะคะเมื่อเกิดเหตุนะคะต้องตั้งสติก่อนแล้วก็จดจำเบอร์โทรหนึ่งเก้าเก้านะคะเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือค่ะวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์ฤดีรัตน์มหาบุญปิติค่ะ
และกับผมอาจารย์ทศพล บุตรมี
ค่ะจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะสาขาวิชาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ